สอง ถัมภาโรปกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระถัมภาโรปกะเถระ พระถัมภาโรปกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ห้า เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกพระนามว่าธรรมทัสสี ทรงองอาจกว่านรชนเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าได้ยกเสาธงขึ้น ที่เจดีย์ของพระพุทธเจ้าประเสริฐที่สุด หก ข้าพเจ้าให้นายช่างสร้างบันไดแล้วขึ้นสู่สถูปที่ประเสริฐ ได้ถือดอกมะลิไปบูชาพระสถูป เจ็ด ช่างน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าทั้งหลายช่างน่าอัศจรรย์พระธรรมทั้งหลาย ช่างน่าอัศจรรย์ การที่ข้าพเจ้าได้มาประจวบพระศาสดา ข้าพเจ้าจึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระสถูป แปด ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบหกชาติมีพระนามว่าทุปสิกขะ มีพลานุภาพมาก เก้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระถัมภาโรปกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ถัมภาโรปกะเถราประธานที่สองจบ